เลขเจ็ด
สี่หรือเจ็ด
สบายดีพี่น้อง
ยังมาสิ
สบายดีป่าลุงนะแม่ลูก
คือบ่บอกเลขใจแน่
เต้สบายดีป่าลุงไหมลูก
เลขที่ออกน้ำหมื่น
มาเสียลง ลุงพาไปอ่า
เออ
มาเบิ่ง
บ่มันเด็กเลยลูกหากินนี่
เก็บใจ อ้าย
จ้าแจ่วน้ำแจ่วจางไปแล้วเนาะพี่น้อง อึดลงก่อนคือบ่โพดเลยของร้ายโพดบ่
เอาคุณกินเลยแล้วมันเป็นกล่อง
แต่
บ่มีเนื้อเลยพี่น้องเอ้ย
กลมๆน่ะ ของกินเลยจะเป็นกล่องกลมๆกลมๆน่ะ
ธรรมดามันก็สิมีอัน มีปลาหมึกใส่
ปลาหมึก กุ้ง
กุ้ง
ตั้งเครื่องนอกนั่นเลย
แล้วก็พวกกระดวดไก่ตีนไก่หลาย
ยุบ
ตีนไก่
อย่างนะ
มีแต่ตีนไก่กุ้งปลาหมึก
ลุง ซีมรวมมันจางดิ
ก้นไก่
จี
นมหมูมีครบเบิด
เป็นไงบ่มา
คันเฮาสิซื้อเอาเป็นไม้ที่เขาเสียบไว้นะพี่น้อง มันครบสูตรเบิดเออเขาจะเสียบเป็นไม้แล้วก็กระดวดไก่
น้องหมู
ตะกี้ไม่ละพันเดี๋ยวมันไม่2,000
อิหยังก็ครบเบิด แต่ว่ามื้อนี้มีแต่ผักพี่น้องกับเส้นร่อนแล้วก็กับเห็ดเค็มพี่น้องเอ้ย
ลูกชิ้น
ลูกซีนพี่น้องกินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย
อืม
ของบ่ครบคันไปกินน้ำแม่เต้นี่ของครบแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้า นั่นผู้เสือตัวไงเขาเด้
นี่ลูกนี่
นับตั้งแต่
โอ้ขนมอันนี้คนละคนหมักนะ
เพิ่นบ่ให้บอกแม่เพิ่นน่ะเพิ่นกินแม่พุ่มฮู้แล้วแหละแม่พุ่มเบิ่งในคลิปติ้วนี่
เอาตายว่ะ
ไปเชื่องเลยแม่มากินเบื้องกินเชื่องกันเออกินเบื้องเชื่องเอาบ่ได้หอมบ่ได้หอมอย่ากินขนม
อืมไม่อยากกิน
หอมอยากให้หอม
ห้าม
อืม
เหยียบหมอได้ลูก
ให้ไว้เบิ่ง
เออเอาวางกินวางกินกันไงวางกินกัน
เหยียบหมอได้
โอ้ยเสียหมอเสียใจเลยเนาะ
เสียใจแล้วผู้โกอีกนะ
มันตากโอ้ย
อืม พอติ้วเมื่อแล้วมาถามหัน เพิ่นย่านพอติ้วได้
นี่สิเมื่อกินห้ำผู้อื่น
นี่ก็
เบิดแล้วห้ำแถวนั่นหันแล้วกินเบิดแล้ว
อืม
ลูกมึงน่ะกินห้ำเขาเบิดแล้วอยู่ทางไหนหัน
อืม
มันเกือบเบาใกล้แล้วตากูสิหัก
เขาก็ตายเบิดเลย
อืม
ง่ายเขาบ่ตายแล้วมันเจ็บซื่อๆเจ็บเกือบตาย
อืม ตายแล้วก็ยิบเมียตายกินน้ำแล้วก็ยิบเมีย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิขุดขอบคอ เอาไปหั่นไว้หั่นไว้
เอาเสือกหัดไว้
ยิบ
อืม
ยิบเอามันยิบ
เอาเสือกเอา
เฮ้ยลงไปนะแม่ไปนั่งถ้าผู้จัดการ
ยางหัดไว้วันนี้ หัด
แม่เขานะแม่ตีวงยายฮะสิเป็นคนเบิ่งกล้องนี่
อืม
ขอเบิ่งโทรศัพท์อ่ะ
มันสุกแล้วก็กินใจ
เอาน้ำเขาหนาวเลยเนี่ย
เบิ่งโทรศัพท์ไปใจอีกอันหนึ่ง
มานะแม่
อ่าเบื้องเลย
แล้วเบิ่งโทรศัพท์ไปใจอีกเครื่องหนึ่ง
เอาไม้ถูทั้งหัวเจ้านะมาให้ในก้อนไม้ในไม้ถูทั้งหัวเจ้า
ไปแม่น้ำเตะไปนั่งลูกกินลูกชิ้น
มานั่งกินกินลูก
เอาจักขู่เอา
พูดดิ
อืม
จะได้แต่บ่มีน้ำจิ้มลืมน้ำจิ้มอีกแล้ว
อืม
มือจะแนวลง
เอาเอายัง
ได้จิเป็นตะกินแต่นะอันนั้นได้เจลนะมันหอน
เรื่องใจกีตาร์หา
หาได้ละใจเอาบีบอันนี้แล้วก็ก้อยชนะเอา
ด้วย อืม
ก้อยชนะมันชี้ขุนๆแล้วก็จ้ำ
มาจานมา
คันไผอยากกินแจ่วแม่ บีบมันแจ่วนะมันนี่นะแล้วก็ก้อยชนะ
เขาบอกหมักแก้ว
ได้ พอดีแซ่บ
ฉีดให้หมอ
เขาบอกหมักแก้วอย่าใส่
อืม
เออติ้วใจใส่ห้องติ้วพี่
ใส่ ใช่หมูกระทะ
บ่ห้ามเอาเสียนบ่
เอาจานมาเลยแหละ
อีแม่ยังเอาอยู่
พี่มานั่งพี่ลูก พี่มานั่งพี่
อ้าวอยากนั่งนี่
น้องสิคั่วใส่ลูก
โอ้ยลงมานั่งพี่น้องสิเห็นเลยไว้
ย่างบ่
มาบวงมา
อ้ายมานั่งใกล้ๆ
ผู้บักฮัมนะพ่อให้ไปนั่งทางสวนให้อีพ่อมันอยากสิเห็นบักฮัมเวลาถ่ายคลิป
โอเคโอเค
มาพี่ว่างไม่ได้เลย
ไปผู้ลูกไปนั่งผู้อ่ะไปผู้
อ้ายมานั่งใกล้ เอามานั่งอยู่บนนี้
เออเออเอานั่ง
เราอยากนั่งบน
เออ
โอเคไปลูก
เอาลง
นั่งหันลูกนั่งหัน
อยากหาอ้ายเฮา
เออได้อ้ายก็นั่งอยู่ใกล้ๆ
โอ้ยแหละเอ้ยนั่งใกล้แน่
นั่งใกล้แน่
พี่ก็นั่งเออ
อืม
อยากหาอ้ายเฮาเออ
อืม
โอ้ย
ทำกูจริงๆเลย
ยังหลังเฮียง
กิน
อ้าย
อ้าย
ได้กินได้ป่ะเนี่ย
เพิ่นเดี๋ยวได้ใช่นะ
กินน้ำกันได้ป่ะ
กูจะไปทางไหนดิ
โอเค
จะอยู่บ้านยัง
มาหาอ้ายมันมีไม่ถูก
กูกินน้ำ
ผูออกทั้งบุรุษไหมผูโค้งเออ
ข้าวบวงก็ได้
เอาไม่ถูกนั่น
เออไม่ก็ไม่
บ่พ่อยังปรุงเอาเด้อน้ำซุป
อยาก อ่ะ
อันนี้
มันฮอต
ไปกินค่ะไปกิน
เอาออกมาดิ
ฮอต
เบิ่งเนาะเบิ่งร้านนะเด้อค่ะเด้อเบิ่งนอกนะเด้อค่ะ
พอ
เอายังไงเอาบ่นี่เฮ็ดนี่
อืม
เอาบ่
เฮ็ดแน่
มาครับเจ้าบ่
ครึ่งหนึ่ง
เอาวะ
เบิ่งกินน้ำมันก่อน
มันอันนี้นะเอาใส่อีกมาเจียวฮะ
แรกเอาแต่ไปเอ็นกอกนี่
แจ่วแม่นความ
เส้นน้ำมัน
รับแล้วเอา
เออมัน
มันอยาก
เมื่อ
บ่แดงมันบ่แดงจ้ะ
จาง
เส้นน้ำ
มาหลบบ่
นี่เนาะ
อืม
มันเข้มข้นเนาะ
ถ้าถูกได้
อืมมันจังรสชาติ
แม่นความมือแม่คะว่าพี่แม่จะมานั่งขางบ่คำแหลนี่ก็ได้
เอา จะใส่เห็นยัง
อืมไปหนัง
มันบ่แซ่บ
อ๋อบ่เผ็ดดอกลูกบ่เผ็ดดอก
บ่เผ็ดลูกมันบ่มันซื่อๆ
บ่เผ็ด
เฮ้ยมันพันเปื่อยเดี๋ยวใจ
อยู่
อืม
เอาออกให้ มามามา
รุ่นเอาลงค่ะ
ใกล้ๆลูก
อ้าวสบายดีเด้อพี่น้องหอบใหม่
มันเด็ก
เอาลงบนลูกซีนะเอามันแก่เลยก็ได้ เดี๋ยวมันสิเปื่อย
หอบใหม่
ตีมันแตกฮะมันจะเข้มข้น
หอบเก่านี่นายเงิงยังเล่มหัวเล่มยัง
เอาด้วยถูกเลย ยังขีดดู
คู่กันแล้วบ่
สิเขียนคลิปไม่ถูก
ขาลงรอบใหม่
เดี๋ยวก่อนแม่
เอาหมักดูสิเอามาอีก
ตอง
เออจะนอนลูกจะนอน
อืม
ทุกคน
นี่
พอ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 
ล้าง เออพ่อกับเออพ่อกับพ่อ
พอ
เออเป็นพ่อฮัม
พอแล้วบาดนี้
อืม
อาย
สุดน้ำ
คุ้ม
อืม ขันน้องว่าพ่อแล้วพ่อโลดอ้ายกันละ บ่ให้คุ้ม
หมายควบเนาะ
ตั้งกระโดดยาย
บวง บวงอันสุดท้ายนั่น
อืม
เป็นยังไงดูสิแซ่บอยู่
อืม
เสีย คือลูกศิษย์เนื้อ
บ่
อืมอืม จักเบิดสู่ลูกที่
มันเป็น ลูกศิษย์หมู
อืม
มีบรสชาติ
พ่อยบ่ทำแหละ อันนั้นมันนะแก้วมันนะ
อืมพอแล้ว
แก้วเอาลง
และ
อ้ายเพชรบอก
ที่มือหากันบ่เค็มข้นเอาลงบ่ทง ให้มันเค็มกว่านี้เพราะห้าบ่มีน้ำจิ้มเลย
น้องพ่อแล้วบ่ อาเต้พ่อแล้วบ่
ไปถือสโลกกันได้เนาะจะว่าอย่างหนังไก่อ้ายเฮา
อืมให้อ้ายกอดแล้ว
โอ้ยหมออยากให้กอดดอกอยากให้จับดอก ถ้าบ่อยากให้จับ
ที่นอนน้ำอ้ายเฮา
ปวดแห้งคัก
ปวดโอ้ยมันหัวดีมันหัวดี
บ่ลมเฮาก็สิ บ่ลมบ่ลมเฮาก็สิเอามาผัดให้อ้าย
โอ้ยบาดนี่
โอ้เอาเอมาแน่ เอาเอมาผัดให้อายที่หลงจะเย็น
อืม น้องบอกเอาเอง
เจียเจีย
เบิ่งโทรศัพท์สิวแทนก็ได้
ฟ้าโถเวรกรรมกูแล้วบาดนี่เจียคืนยันอ้ายได้ลุกมานั่งผัดเอาน้องอยู่ มีแต่บ่อนคันแล้วบาดนี่ คันอยู่เบิดคืนกูท้องว่าไงมานั่งทะเนิงเช้าเกาลังให้เที่ยงคืน
อ้ายก็ว่าที่มืออื่นเฮาอยากไปบุญน้ำกันเลย
อืม
น้ำเราเนี่ยเริ่มบุญ
อืมอืม
ไปบ่
ไปปัดไปตัดผักบุ้งมาอีกให้
เออ
มาบุกเบิดบ้าง
ตัดมาใส่
ไอ้
ยังแจวนี่
เจียวเนี่ย
อืม
หัวขีดเนี่ย
โอ
อันนี้
เออ้น้ำนองแน่
ยเอาตอนมาให้อาย
มืออื่นไปบุญน่ะ
จะเลี้ยงเรื่องอื่นเด้อ
ขีด
เอออื่นลงทานแม่มัน
ขีดเนี่ยขีดซ่า
แม่มันไปแจกลงทาน
อืม
ซิวเด้ ซิวกับไปซื้อเอาอยู่เนามาส่ง
จิ้ว บ่จิ้วกับไปแจกลงทานน้ำกันกับแม่บุ๋ม
อืม ไอ้เหล่ก็ไปแจกน้ำกัน บักฮัมกับผ้าไอ้เหล่ก็ไปแจกเด้อ นี่หมอฮัม
แกบอกให้ไปสาลูกบุ้ง
อืม ก็ถามกูว่ามึงบ่ ฮะ
ไปสองมือ
ไปสองมือผม หมอ
ไอ้หยกปวดหน้ามัน
เจ๊จะอยู่สองมือหมอ
เอามาทดลูก
เอาบ่
มันเผ็ดนะลูก
เอาหน้ามันก็ได้
เอาดิ
อย่า
ลงมาคืนเลย
จังหน่อยมันแป้งแต่กินนะกระจูอ้ายมันกินเด้อเนาะ
บอกอันนี้เลย
อืม
อ้าย
ห่อนผัก
อืม
อืม
มันเป็นสมุนไพรจีนอีกได้ไหม ไม่ได้สมุนไพรเลยเขาจะผสมกัน
หมอ ห่อนจากน้ำตาจากน้ำตาแตน
กินกับกินยังบ่อิ่ม
งูอีกบ่
เอาเขาก็ได้ เอาคืน
อืมอืม
เอายังลูกเอายัง
เอายังตักให้แน่
ครบคุบหมอได้ครบหมอครบหมอได้ เอายัง
ไม่ได้ยัง
ดูดิ
ลูกซีน
ชี้ ตักให้น้ำ
อารมณ์อีก เอ้ยอารมณ์สมลาย
เอาลงเบิด
เอา ตักให้น้อง
เอาบ่ เอาบ่
ตักเอาสกอนบาทเลยเอาบาทเดียว
เอาเส้นออกมาเส้น
อืม
เอาไปเอาไปขึ้นเส้น
อืม
เอาง่ายมึงอ่ะ
ไอ้ก็บ่มักเสียมันคือกันได้บาด
อืม
พอว่า มันก็นัวอาจจะตีจ๋ามาเนี่ย
น้องเพียงอ้ายนะบ่
อืม
ขอทาแล้วบัดนี้
จังหน่อยไปบุญจังหน่อยหมอได้กินยังหมอก็อ้ายอยู่แล้ว
โอ้อยู่มาหาอ้ายแล้วบัดนี้
ไอ้เหล่ลูก
อืม อันใหญ่ยังไปหาอะไรกินน้ำเหรอ
เอาลงก่อนบ่บัด
เดลูซี่
เอาเรื่องเลยพัก
อืม
เสียงเยอะมากเอามาตัดไม่ได้เสียง
ยังก็ได้ อ้ายสั่งยังก็ได้โอ้
โอ
อืม้
สั่งยังให้สิเลือกให้
มา
ขอทาอ้ายแล้วบัด
ลูกมันลวกแล้วลูก
พอดีมื้ออื่นเจอกันอยู่บุญแล้วเนาะ
อ้ายก็ไปนะไผ
ก็ไปพร้อมกัน
ไปทำกันนี่แหละ
อืม
ขึ้นรถน้ำกันเด้อ
เออ
เหนื่อย
เจ้า
ตัวใหญ่นะ
เจ้ามาหาเขาได้ แต่
มาห้องอะห้องเอาอ้ายให้ขึ้นรถน้ำเฮาจ้ะ
เอ้ยขึ้นรถอยู่บนเย็นๆ
เออ
เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวแจ้ง
คันอยากให้ขึ้นน้ำแล้วบ่
ทุกคนบ่บาด
เฮ็ดน้ำ
ขึ้นน้ำบ่ได้
หืม
น้ำลาย
ได้เลยแหละเอ้ย
ตัวมา
เอ้ยมาขึ้นน้ำมาว่าว่าฮ่า
อืม
น้ำลายบาท
นำหน่อย
นี่วันนั่งในบ่แหละ
ตาอัด
เดี๋ยวน้ำให้จะออก
เอาลงนะ
สวย
น้ำเติมลงเลย
น้ำล้างฟ้าบ่เป็นยังดอก
มันนี่แล้วมันสิจางปะ
ผักบุ้งหมดหมดปลาลง
เออเบิ่งชิมมา จ้างสิน้ำปลาลงไม่ต้องตักมันหรอกเฮ้ยเอาฟ้าอัดก่อน
อืม น้ำปลาน้ำซีอิ๊วมัน
น้ำปลาน้ำซีอิ๊วเขาปรุงเอาได้
อืมอืม อืม
จะมีน้ำจิ้มมันให้กระคัก
ทั้งขึ้นรถเลยครับ น้ำไปบุญอ่ะขึ้น มันขึ้นรถเลยครับบอกให้กันบอกขึ้นแล้วให้
โอ้ คันขึ้นรถน้ำแล้วบ่ให้บ่
เขาเคยเห็นหน้าเขาเนี่ย
บ่
เขาเคยเห็นหน้าเรา
อืม
ไปเห็นหนาไป
หน้าเรา
หา
เขาเห็นตอนทำอีก
หาอะไรนี่
ตอนทำอีกก็ไม่หยอกอีก ไอ้แหล่อยู่บ้านยัง อยู่บ้านยัง
บอกน้องนะแม่ บ้านอ้ายบ้านยัง
ปากเสะ
อืม
ปากเสะ
ปาเซ่นะ
อืม
เคยไปตั้งนานนะก็บ่เห็น
มาฮะ อืม
จะไปบ่
ปาเซ่
จะไปเที่ยวอะไร
ไปปากเสเนี่ย
เนี่ย แถวไปหา แถวไปหาหาน้อยหยองแฮม
อยู่บนห้องแฮมเหมือนเดิม เจ้าห้องแฮมเหมือนเจ้าแล้ว
ท้องแฮมอีหยังเหรอซื้อนะ
โรงแรมใหญ่
บนมีซาน้ำนะบนมีซาน้ำให้อาบอย่างเงี้ยเด้
โรงแรมแคมป์ของ
โรงแรมแข้งหอม
โอ้ย
โอ้ย
โรงแรมสีน้ำตาล
เออ น้องแม่มกินน้ำตาลบ่
นัวค่ะไอ้พี่น้องเลย พักแห่งแซ่บ พักแห่งแซ่บก็ลูกชิ้น
ห้องน้ำน่ะ
โอ้ย ห้องยัง
อ้า
ว้าย
โอ้
แห่งดัง
แห้งค่ะ
กินเขาอยู่
งงเลย
เฮ้ยกระลดนะแม่ติดหมออะไรพี่น้องฟ้องป้ายเสียนอืด
ไม่ใช่หนังเติมกดหนังอย่างที่เติม
ก็น้ำตื่มปรุงเอาบอก
นั่น
ปู
ไปไหม
มือเพิ่งเฮ้ยมือเพิ่งตื่มมาได้น้ำลายอยู่มันกำลังลง มือตื่มมาได้
กินอีกเลย
ไผ
สาว
โทรหาอุตสาแมนบ่
อืม
ผู้สาวโทรมาบ่แม่นโทรหาผู้สาว
มันจะซุกอยู่บ่แม่คำบ่น้ำตื่ม
กดอันนี้หาที่เติม
ซุกซุกซุกบ่ตื่มแล้วตื่มไปได้ไหมหรือ
มันมีหนังเติมอีกจังน้อย
เนี่ยลงได้หลายครับ
นี่นำชิ้นออก ไปละลาย เดี๋ยว ออกอันนี้
อืม ให้มันหอดมันก็แตกเอาเว้ย
เดี๋ยวน้ำมันกำลังลายขึ้นเลย
อืม พักโยกอีหยังโยกมันก็น้ำมันก็ไหล
มาท่านซุกลูกมาท่านซุก
ท่านซุกลูก
ลามาท่านซุก
มาทำไปหน่อย
ใจเย็นนี่เด้นี่ของเจ้ายังยักอยู่นี่เด้ลูกนึงนี่
บ่ได้สู เอามา
น้อย
ฮะ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันบ่ เอ้า
ตีวงเลยให้ไปเห็น
อยู่ในไซส์กู
ไป
โอ้ยพอเดี๋ยว
มันไปบุญเอายังให้อากิน
บุญแล้วเปลี่ยน เนาะเรา
ยังมาบักหลา
เอาเป็นกล่องให้อ่ะเลย
ยังมาบักหลายังมา
เอาไปใส่ชีวิตกิน
โอ้ยเดี๋ยวชีวิตกิน อย่าลืมเด้อมื้ออื่นเด้อคือเว้ากัน คือว่า
มาอีกบักหลาย้ำอีกไว้
อะไรเลย
เอออะไรกันยับมา
อืม กับ บังคับเจ้ายังให้ไผกินแน่
กินน้ำก่อนเว้ยกินน้ำ
เอาเป็นกล่องให้นะ
บังคับเจ้า อืม
เอายังก็ได้เบ้อ
โอ้
อยากกินทุเรียน
อาหารนุกีเด้อค่ะหาน้องเด้อ
เอายังได้เบิด
อยากกินทุเรียน
เอาได้เบิดทุกคนเลย
อยากกินทุเรียนดิ
โอ้
กินอะไร
อยากกินตัวเลียนต้องหลักให้ตู้เย็นหน่อยแม่บุบอย่างเดียว
ฮะ
โอ้ยจะว่าใจ
โอ้ยบ่ได้นะเฮ้ย
ใจเขาดีได้นี่
โอ้ใจดี
แล้ว
อืม
บ่ใจหายเด้
จะหาเอาขา
ตักเอาโหลดนี่เสียนซุกเลยเอาเสียนลงไปก่อนเลยยาย แม่เอาเสียนเลย เสียนเอาไปโหลด
หัวใจดีได้
บ่สิไปเหมือนกันสิไปหายกันได้เด้อ
เอาไว้เสียนมันซุกอยู่
สุกแล้ว
บ่ไปนำไหน
กูอะไรหรอกกูนะ
เอาเสียนนี่แม่เสียนมันอืดเลยมันเลยจะพักกันเลย
แต่มันห่อนนะลูกมันห่อนนะ
นี่หนูว่าอายว่าหัน
กันหายบ่ไปนำไหน
อืม
หายอยู่บ่
ซุกแต่บ่
บังคับสิให้ไอ้แหล่อยู่บ่
เต็กเค็ม
บ่
เป็น
อืม
มันว่า
เต็กเค็มเลย
กัน
ห้าจะซิวกับไปใจ
โอ้ กูประตกกระป๋องขึ้นมาทันทีเลยบอก
แม่อ้ายให้กับว่าให้
แม่อ้ายเขาก็บ่ให้เออ
ดูนะมึงไปแบกมึงไปแบกมึงดอก
นางต้องติ้วกินลูกศิษย์นี่
แล้ว
กินมวนกินก็แล้ว กินบ่เบิด
อิ่มแล้ว
เอาเขียนไม่กูกินกินเสร็จแล้วพอดีอิ่มคือกันอีกก็ได้
เอาเลยเอาเอา
พอ
เอาเป็นพ่อได้ไหมเสีย
เสียมาลาย
นี่นะนี่ที่มันเป็นจะสี
มันมาลงครับ
มันหมอนี่มีหอดลม
จริงว่าท่านสู้
สุกแล้ว
มาหาโกงของกินหมูตุ๋นเย็น
มันสิถอดหัวออกที่กันคือ
สดพี่น้องสด
กีมึงซื้อมามึงบอกกินบ่ มึงจะมึงซื้อมาให้มึง ซื้อมาหรือกิน
ไป
อี เด้อ
มึงเอาข่าวใส่บ่นะ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีพี่น้อง